ความยิ่งใหญ่กลับมาแล้ว ค่ำคืนของวันอังคารที่ 5 เมษายน 2565 ณ บริเวณบ้านหัวนาไทย ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ขอเชิญชม สุดยอดคอนเสิร์ตหมอลำจากเมืองฟ้าแดดสูงอย่าง หมอลำมาตรฐานวงใหญ่ ขวัญใจพี่น้องตลอดกาล หมอลำคณะศิลปินภูไทย
สลไปผู้ที ศิลปินผู้ไทยสลไปผู้ที ศิลปินผู้ไทย ศิลปินผู้ไทยขอบคุณน้ำใจแฟนๆทุกคนด้วยความเมตตาการุณหนุนนับหนุนเรื่อยมาแฟนอุดรขอนแก่นทั้งแฟนยโสบุรีรัมย์บ่ปาสุรินทร์ร้อยเอ็ดเอื้อนหาสารคามนั้นยังเหมือนเดิม
ศิลปินภูไทยนำทีมงานโดยคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์และอีกหนึ่งผู้นำทีมงานหนุ่มหล่อมาเท่มาร์ควงศิลป์เมืองหมอลำหนึ่งเดียวที่ยังคงสืบสานศิลปะวัฒนธรรมภูไทยและลำทำนองกาฬสินธุ์กาเต้นก่อนด้วยการนำเสนอที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่หาฟังได้ยากพร้อมชมการเปิดตัวศิลปินคนรุ่นใหม่สายเลือดหมอลำของลูกหลานชาวคณะศิลปินภูไทย
ตาพี่ชอบมองดูหมิ่นตาชอบหากินเนื้อขึ้นศาลขึ้นโรงกินให้ทีเดี๋ยวจะตายโหงตาไม่ซื่อตรงเดี๋ยวเจอสาก
พร้อมชมไลฟ์สดกลุ่มปิดชมออนไลน์เพียงบัตรละ50 บาทและสามารถเข้าชมได้บริเวณหน้าเวทีชมการแสดงเต็มรูปแบบปรับโฉมใหม่เวทีฉากแสงสีเสียงอลังการคักกว่าเก่ากับหมอลำคณะศิลปินผู้ไทยปรับงานโชว์ใหม่ลำแบบใหม่ฟังลำมวลมวลเอาใจผู้เฒ่าเต้ยเอาใจคนมักมวนมวนไปกับศิลปินผู้ไทยพาพี่น้องเต้ยฟ้าขาด
บังเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีดามอีดีอีลีเดอร์สภการนางนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถูกเจาะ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 
ค่ำคืนของวันอังคารที่ 5 เมษายน 2565 นี้ขอย้ำค่ำคืนของวันอังคารที่ 5 เมษายน 2565 นี้ณ บริเวณบ้านหัวหน้าไทยตำบลหนองคู่ขาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามศาสตร์หน้าบ่มีศาสตร์นี่มวนจวดอย่างเดียวพี่น้อง
โอ้ยได้นางคมมาคนเหมือนบนมาบ้องนอกจะเมียเจ้าของมาเที่ยวยกเมียเบิดล่านะเอ้ยจะมาสูงจะเตือนจะเบิดไอไปซ้ำใจต่อตังหลงบักก็เขียวเมียเขาคนไกลสีแดงที่ก่อหลวงสมใจจะเสียกันโอ้บางแง่ล่านะเอ้ยเขาจะมีกระแต่บักแก่เจ้าสถานก็อาดับขันหลวงตั้งใจอดทางให้มันสูงแอนไปหัวหมอดตอนตั้งใดตอนตั้งใดบ่มีเมีย